วิลล่าสุดหรูไปแล้วแต่ไม่ตรงปก กลายเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยที่มาแรงมากในตอนนี้เมื่อได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาเผยเรื่องราวที่มีผู้เสียหายจำนวนมากทำการจองห้องพักแห่งหนึ่งแต่พอไปแล้วกลับไม่ตรงปก โดยได้โพสต์ระบุข้อความประมาณว่าเจอทาง Facebook โปรโมทขายราคาที่พักพูลวิลล่าห้องภูผานหมอกในราคา 2,999 หรือราคา 3,999 บาท ผู้คนพบเห็นโพสต์ดังกล่าวจึงได้สนใจกันเป็นจำนวนมาก หลังทักไปสอบถามรายละเอียดทางเพจแจ้งว่าต้องโอนจองเต็มจำนวนถึงจะระบุวันเข้าพักได้ จึงได้มีผู้คนโอนจองกันเป็นจำนวนมาก หลังจากโอนเงินจองที่พักแล้วทางเพจก็ได้แจ้งว่าจะติดต่อกลับหาลูกค้าในอีกที โดยจะให้มีการจองวันพักตามลำดับคิวการโอน แต่บางรายก็ถูกทางเพจทักมาขอยกเลิกการจองห้องพัก โดยบอกว่าจะโอนเงินคืนภายใน 7 วัน แต่สุดท้ายก็ติดต่อไม่ได้ และไม่มีการคืนเงินให้กับผู้เสียหายแต่อย่างใด อีกทั้งยังได้มีผู้เสียหายจำนวนมากที่ได้วันจองและได้เดินทางไปยังที่พักนี้จริงๆ แต่กลับพบว่าไม่มีการสร้างห้องพักแบบในรูปที่โปรโมทแต่อย่างใด ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้เสียหายจำนวนมากเตรียมเข้าแจ้งความแล้วเป็นที่เรียบร้อย